สบายดีทุกคนเมื่อนี้เขากะสิเมื่อบ้านเนาะเมื่อนีเนาะ Oh my god เฮาเมื่อบ้านแล้วเมื่อไม่ใช่บาดนี่คือต้นกล้วยคืออันนี้เป็นชวนป่าเอาเประมาณอันนี้เขาก็นนาประมาณชวนป่าเขาหยอกจริงนะู่ชนนวนได้นะเขาบรรยากาศดีเด้อพี่น้องกับต้นเสาด้อย <c oughs> คนพวกคนตรงต้นเ้าหมอกมาลาย มาสาวก็เลยพาเมีมยมาใส่บาตรเป็นเชาเมื่อบ่ายจันเล่นบานาน้านเชาเนาะเล่นบ้านเชา

พอนำนำไรมีป้าเลยปาลาอะไรแฉมอ,ง,องนี้วะถ้าใครไปคือจะพานเล้วะ้ปอปี๋บานี่โอมาง่ได้กแต่คอค่ะสวยนยี่ฮาวคือเาหันไา้แล้วทุกคนถือจะหันแล้ฮาก็รู้มหมเนีอ้

tâm nè mẹ bộ kép chai tâm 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 bộ kép chai e e ha e e ha tâm tâm ừ, tâm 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 em lẹc lẹc lẹ ừ tâm ít nhìn mà ăn nhìn mà ăn thì nhìn mà như mà ăn này đây đây Tắm tắm Ôi cô <laughs> okay. Tắm tắm